เผยชีวิตหลังแต่งงานของหนุ่มโน้ตวัชรบูลค่ะ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานค่ะ ในด้านการศึกษาเขาจบจากโรงเรียนจิตรลดา ระดับอุดมเองก็จบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์ และก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้มหาวิทยาลัยในการแข่งขันฟุตซอลอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นั้นนะคะ ก็ลาจากวงการไปสักระยะค่ะ สำหรับชีวิตส่วนตัวแล้วนั้น หนุ่มโน้ตก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ปัจจุบันเองนั้นยังคงดูแลตัวเองดีเหมือนเดิมนะคะ เจ้าตัวเองล่าสุดเปิดเผยความรักครั้งนี้นะคะ หลังแต่งงานเองเนี่ยก็คือเหมือนเดิมนะคะ มีความสุขดี แต่งงานก็เพราะว่าอยากจะอยู่กับคนที่เรารัก อยากใช้ชีวิตอยู่คู่กัน โอเคเลยครับ ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็มีตอนเช้าตื่นมาตกใจว่าแต่งงานแล้ว ทำไมถึงเลือกที่แต่งแบบเงียบๆ ส่วนตัวเองเนี่ยผมก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะ คือผมรู้สึกว่าเกรงใจ ไม่อยากให้วุ่นวายกัน และอยากจะจัดงานเล็กๆ คุยกันกับภรรยาแล้วว่าอยากให้เป็นงานเฉพาะญาติสนิท แต่กับท่านอื่นเราก็เกรงใจ ต้องเจรจา แล้วก็มีงานเล็กๆ ก็จะได้พูดคุยอะไรให้มันทั่วถึง เราก็คิดว่าเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ